ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้เราก็มาพบกันอีกแล้วนะครับกับรายการ ทันโลกกับหมอทันนะครับ โลกนี่คือหมายถึงโลกกลมๆนะครับ มาเรียนรู้โลกกันครับแต่โลกผมอาจจะ โบราณสักนิดหนึ่งนะครับเพราะไปทางเรื่องด้านสมุนไพรนะครับผม วันนี้ผมก็มี เพื่อนรุ่นน้องมาแอวมาหาครับมาจากเชียงไฮ้ครับ อ้าวทำอะไรครับ
สวัสดีครับพี่
หมอเบิร์ดครับหมอเบิร์ดครับ
สวัสดีครับท่านผู้ชม ครับวันนี้ผมก็มาเจอ มาเที่ยวป่าทั้งที เข้าป่าครั้งแรกเจออะไรสมุนไพรที่น่าสนใจเอ๊ะเห็นเป็นเถาวัลย์ ก็เลยอยากรู้เดินไปเดินมาเขี่ยไปเขี่ยมาก็เจอนี่ครับพี่ ผมอยากรู้ว่าเป็นเมล็ดอะไรครับพี่
อ๋อ อันนี้ ลูกสะบ้าครับลูกสะบ้าครับสะบ้าก็มีหลายอย่างนะครับมีสะบ้าลิงสะบ้ามอนแล้วสะบ้าลิงจะลายๆครับอันนี้สะบ้ามอนครับแต่ถ้าอันนี้หมอผีบ้านะครับ คือสไตล์นี้นี่หมอผีบ้าเขาเรียกว่าถ้าภาษาเหนือเรียกว่าของดีมักจะอยู่ที่ผีบ้า ครับก็เลยแบบว่าวันนี้ ก็ น้องเขาก็มาหาเอาไปทำอะไรเนี่ยครับ
ถ้าเป็นแถวบ้านผมเหรอพี่
ครับผม
อันนี้เขาเรียกบะเขียบ้า เขาไว้ใช้สำหรับ หมัก กับแอลกอฮอล์หรือว่าอะไรสำหรับเอาไว้ทาพวกโรคผิวหนังครับทั่วไปพวกสะเก็ดเงินสะเก็ดทองอะไรพวกนี้ครับ
อ๋อโรคผิวหนัง
แล้วผมก็อยาก ขอความรู้จากหมอทันนะครับว่ามันมีอะไรมากกว่านั้นอีกที่ทำอะไรได้เกี่ยวกับสมุนไพรชนิดนี้
ครับเอาโอเค
ครับผมขอสรรพคุณหน่อยครับ
เดี๋ยวซูมใกล้ๆนะครับผมจะได้เห็นว่าเม็ดเป็นลักษณะนี้นะครับมันเงา ก็เดี๋ยวผมเอ่ยที่มาที่ไปก่อนสะบ้ามอนบ้าง สะบ้าบ้างก็คือว่าสะบ้าเนี่ยก็ตอนสมัยก่อนนี่มีการทอยสะบ้าเป็นการละเล่นของคนโบราณสมัยก่อน แล้วก็สะบ้าเนี่ยก็คือคนมอญค่ะนิยมก็เลยอาจจะ เลยชื่อว่าสะบ้ามอญเพราะเป็นการละเล่นของคนมอญที่แบบยังมีแต่กะเหรี่ยงก็มีเล่นนะครับคนไทยก็มีเล่นไม่ใช่แต่คนมอญอย่างเดียว แต่ก็คือลูกชนิดนี้ข้างในเนี่ยเมา มีความเมามีสารให้ความเมาเป็นสารเคมีที่ให้ความเมา มึนกับสมอง ดังนั้นเขาเลยมีซีด มีเมล็ดที่เป็นเปลือกแข็ง เพื่อหุ้ม ไม่ให้ความเมาเขา กระจุยกระจายไปให้ใครได้เมาบ่อยๆครับดังนั้นใครที่เมาเนี่ยต้องกระเทาะเม็ดเขาออกมาแต่ถ้ากัดอย่างนี้ ไม่เมานะครับแต่ถ้ากระทุกเม็ดออกมาแล้วกินเม็ดในนี่เมาได้นะครับผมท่านผู้ชม แต่อันนี้ถ้าเราจะกินเราจะทานเราต้องทำให้เป็นทานก่อนโดยการเผา และก็จะเป็นยาแก้ไข้ที่ดีครับในคนสมัยก่อน อย่างกับยาแผนปัจจุบันเราก็มี activated charcoal ที่เป็นถ่าน charcoal ที่มีความพรุนสูงในการดูดซับแก๊ส ในการให้ความเย็น ช่วยให้ไม่อึดอัดกับแก๊สในลำไส้ซึ่งทุกคนน่าจะรู้กันดีอยู่แล้ว ในร้านขายยา แต่ตัวนี้ สมัยโบราณเราก็มีเหมือนกันแต่เป็น Activate ลูกสะบ้านะครับคือว่ามีการเผาลูกสะบ้าเป็นถ่านแล้วก็มีการทานไปแก้ไข้แก้คนที่เป็นไข้แล้วท้องเสียซึ่งภูมิปัญญาของเรานี่มีมานานแล้วครับ แต่ถ้าเราจะใช้เป็นยาภายนอกเช่นรักษาพวก เกี่ยวกับคุทราชหรือว่า มะเร็งผิวหนังอันนี้ผมไม่ได้แอบอ้างนะครับมะเร็งผิวหนังนี่คืออ้างตามตำราโบราณของ สมุนไพรที่มีบันทึกไว้นะครับ ว่าใช้ในการช่วยในการรักษาได้ใช้คำว่าช่วยดีกว่าครับ ครับผมแล้วก็พวกคันหรือแผลเรื้อรังครับโดยการที่ใช้แอลกอฮอล์สกัดออกมาหรือว่า หุงเคี่ยวกับน้ำมันแต่ต้องใช้เม็ดในนะครับ ครับผม
ครับผม
แล้ว
ผมอยากรู้ว่าเราจะแยกได้ไงครับว่าเถาวัลย์เนี้ย เป็นเถาวัลย์ของสะบ้าหรือว่าเป็นเถาวัลย์ของพืชชนิดอื่นๆครับสมุนไพรอื่นๆ ครับขอความรู้จากพี่หน่อยครับ
คือจริงๆเถาวัลย์เนี่ยนะครับก็มีหลายแบบมากครับ อ๋อในป่าเราเยอะมากครับมีทั้งเถาวัลย์น้ำ เถาวัลย์ที่คันที่ไม่คัน แล้วก็ที่เป็นยาก็มีหลายชนิดครับมีทั้ง เถาบันไดลิงเถากระไดลิง สะบ้ามอนสะบ้าลิงเถาวัลย์เปียงครับเยอะแยะมากมายครับแต่ละอย่างก็มีสรรพคุณไม่เหมือนกันครับหรือว่าชิงช้าชาลีอย่างเงี้ยครับ แต่ลักษณะ คุณเบิร์ตนี่มือซนนะครับแต่ลักษณะที่เราสังเกตเนี่ย ง่ายๆเลยคือเราสังเกตที่ลำต้นครับลำต้นของเขาเนี่ยจะมีการบิดเกลียวไม่เหมือนกัน อันนี้คุณเบิร์ตดูแล้วคุณเบิร์ตคิดถึงอะไรนะครับ
เนี่ยครับผมดูทรงการเกลียวก็เหมือนสว่านนะครับพี่
ครับ
ครับ
เวียนนะครับ
ครับผม
ครับถ้าลักษณะเนี้ย ก็คือเป็น สะบ้าครับลูกต้นสะบ้าถ้าเราให้แน่ใจ เราก็ดูที่ คุณเบิร์ตดูนี่ครับนี่คุณต้องดูที่เม็ดใต้ต้นนี่
ครับผม ครับผม
มั่นใจที่สุดถ้าเห็นเม็ด
ใช่ครับผมก็มั่นใจเพราะเม็ดแหละครับพี่
ครับ ครับแล้วก็ใบแต่ช่วงนี้ฤดูนี้ใบร่วงโรยเราดูใบไม่ได้แล้วก็ต้องดูเม็ดกับลำต้นครับในการที่ว่าเราจะไปทำยา
ครับ อืม อืม
แต่ถ้าเราตัด กินเหมือนอย่างกับตัดรับประทานเหมือนอย่างกับเถาวัลย์น้ำเนี่ยอันนี้อาจจะเมาได้นะครับแต่ถามว่ามีน้ำอยู่ด้านในไหมครับมี แต่อาจจะน้อยครับเพราะว่า ค่อนข้างจะเป็นไม้ที่เนื้อแข็งครับผม แต่ผมตบช่วงท้ายรายการสักนิดหนึ่งนะครับ มีคนโทรมาถามผม ใน ช่วง หลังไมค์เยอะเหมือนกันครับว่า สรุปแล้วคุณเป็นยังไงคือหมอแบบไหนหมอยังไงครับผมก็รายงานให้ท่านผู้ชมทราบว่าผมก็เรียนหมอแผนปัจจุบันมาเรียนทางเคมีเรียนวิทยาศาสตร์มา แล้วผมก็ มาเรียนแพทย์ทางเลือกเรียนฝังเข็มเรียนแผนจีนแผนไทยอินเดียซึ่งผมชอบตามวิถีคนโบราณครับ คนโบราณหรือว่าภูมิปัญญาของเราเนี่ยมันเป็นอะไรที่เร้นลับแล้วมันน่าค้นหา แต่ทุกสิ่งทุกอย่างที่ผมทำก็คือ ผมเอาเรื่องของคนโบราณ ที่มีตำนาน เข้าเอามาไว้ในแลบเอามาอธิบายให้เป็นนวัตกรรมปัจจุบัน ครับไม่ใช่ว่า เขาเล่าลือเล่าอ้างแล้วเราว่าตามนั้น หรือว่าจะ แอนตี้สมุนไพรเลยโดยที่ว่าเอาแต่เคมีอย่างเดียวไม่ใช่ครับผมเอาสองอย่างมาผสมผสานกันเอาของดีแต่ละสิ่ง มาผสมผสานกันครับยังไง ผมก็ตอบข้อสงสัยกับท่านผู้ชมที่โทรมาถามผมในรายการ หรือนอกรายการหลายท่าน ทางด้านนี้เลยนะครับโอเคครับอย่างนั้นวันนี้เดี๋ยวผมขอตัวลาไปก่อนนะครับขอบพระคุณครับผมครับสวัสดีครับ
สนับสนุนโดย New Gen Organic Green Stay เกษตร New Gen เกษตรแนวใหม่ สำหรับคนรุ่นใหม่ บริษัทซิงคูล่าเฮิร์บจำกัด เจ้าของผลิตภัณฑ์ ลองฮอน อาหารเสริมเพื่อสุขภาพ